พี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนอีกแล้วพาเข้าครัวคือเก่า มื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่า ข้าวผัดปลากระป๋องสูตรโบราณเนาะพี่น้องเนาะ สูตรโบราณสูตรอ่า เคยกินมาหั้นนะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ปลากระป๋องก็แล้วแต่คนสิมักสูตรใดเนาะอันนี้ก็ กระเทียมสับแล้วก็มีไข่มีอัน ข้าวสวยปกติ อันนี้ก็ บ่มีหยัง เครื่องเด้อพี่น้อง พริกขี้หนูหั่นเนาะ แล้วก็มีอันตะไคร้ตะไคร้ซอย แล้วก็ผักชีฝรั่งเด้อข้อยใส่เด้อแล้วก็หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูดมะนาว ปกติพี่น้องแต่บางคนเพิ่นบ่ใส่แต่ว่า สูตรอ่า เคยกินมาแล้วก็อาม่าเคยสอนว่าต้องใส่พวกนี้ ข้อยก็เลยเรียกสูตรโบราณเนาะคนโบราณโบราณเนาะเพิ่นสอนเนาะ เดี๋ยวเราไปแกะปลากระป๋องกันเลยเนาะเตรียมเครื่อง อัน อิหยังเนาะไข่ก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเอ้ยว่ามักใส่มักน้อยมักน้อยมักหลายหั้นนะ แล้วแต่ความมักของคนเนาะ อืมโตใหญ่โตงามเด้อ ข้อยว่าเฮ็ดข้าวผัดนี่ไอ้ตัวนี้มันหอมเดะ สามแม่ครัวนี่ แกะแล้วใส่ซองกระป๋องเด้อพี่น้องแล้วเราก็ตักแต่เนื้อปลานี่นะออก ตักแยกออกก่อนเนาะ แล้วก็จั่งสิมาเฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำราดนั่นน่ะ อืม อืม หลายเด้อพี่น้องซองกระป๋องก็ได้เนาะ อืม อันนี้ก็เวลาอันนี้เราเราอันบัดสิไปผัดก็เดี๋ยวจั่งไปเคี่ยมันอีกทีหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวสิไปเฮ็ดให้มันอุ่นๆไปพี่น้อง เฮ็ดให้มันร้อนก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องค่อยคนอย่ามันไหม้ แล้วเราก็ไปพักไว้มันเย็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ประมาณนั้นแหละ ง่ายๆ อุ่นร้อนมาแล้วพี่น้อง เย็นละ พอเย็นแล้วก็บ่มีหยังยากบัดนี้ บีบมะนาวเนาะ ใส่บ่หลายใส่สองซีกพอ ใส่น้ำปลา น้ำปลาก็ ช้อนอันนี้หนึ่งพอ คนให้เข้ากัน น้ำราดก็บ่ยากพี่น้อง ใส่อัน พริก บ่หลายดอกมีเด็กน้อยกินนำ แต่ว่าก็แซ่บ หอมแดง อันนี้ก็คืออัน ผักชีฝรั่งก็ใส่ทีหลัง ประมาณนี้แหละพี่น้องใส่ลงไปเนี่ย เพราะว่าเอาอันนี้เวลาไปเฮ็ดอันให้มันสุกอะมันหอมดีเด้พี่น้องจ้า ประมาณนี้แหละแล้วก็ผักชีฝรั่งโรยหน้าจักหน่อยเนาะ มันจั่งบ่เหม็นคาว ประมาณนี้แหละจ้าเดี๋ยวเราไปเกียมผัดข้าวกันเลย บัดนี้ข้อยสิมาผสมข้าวเด้อพี่น้อง ข้าวข้อยสิผสมลงกับอัน กับไข่ก่อน ข้าวเม็ดมันจั่งสิงามนะ ไข่นี่ก็ ลูกมันบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง แล้วแต่คนมักเด้อข้อยใส่ไข่หลายเพราะว่ามักกินใส่ไข่หลายๆนะ ไข่หกฟองใส่ลงไปแนวนี้ อืม แล้วเราก็ มาคนมันเข้ากันเนาะ อืม ให้มันทั่วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็ ไปผัด เม็ดข้าวมันจั่งสิงาม กระทะร้อนเด้อพี่น้อง น้ำมันก็ใส่บ่หลายดอก ใส่พอประมาณ เอากระเทียมลงไปผัดพี่น้อง แล้วก็เอาข้าวลงไปผัดก่อนเนาะ เปิดไฟแห้งๆเด้อพี่น้อง เขามันจังสิแบบดีดเนาะ ขอเป็นเม็ดงามๆพี่น้องเลย เดี๋ยวเราจะมาผัดปลากระป๋อง เราก็สิเอาปลากระป๋องลงไป แต่ข้อยสิบ่เฮ็ดให้มันหม่นแห้ง เดี๋ยวแต่คนมักมักละเอียดก็ให้มันละเอียดเนาะ ปรุงข้อยก็สิบ่ได้ใส่หยังได้ใส่แต่เกลือเพราะว่าปลากระป๋องมันหวานน่ะ เกลือก็สักปลายอิหยัง น้อยเดียวพี่น้อง บ่ถึงครึ่งช้อนชาเด้อ ปลายนิ้วหยิบเนาะจ้า เปิดไฟแห้งๆบัดนี้ แล้วก็ใส่ ทุกอย่างที่เอาไปอันที่หั่นไว้นะ เปิดไฟแห้งๆเลย แล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ประมาณนี้แหละจ้าง่ายๆ ข้าวผัดปลากระป๋องสูตรโบราณโบราณเนาะ ใส่เครื่องหลายๆมันจังแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปกินเด้อจ้า เบิ่งคือบ่หลายแบบว่าหลายแท้เนาะข้าวมันฟูขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่งหน้าเนาะพี่น้องเนาะ จ้าเป็นเสียงอิหยังเขาถ่ายวิดีโอทีหนึ่งเสียง พึมพำพึมพำอยู่ อารมณ์เสียแหละพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้าข้าวผัดปลากระป๋อง สูตรโบราณ สูตรอาม่า จักสูตรใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็น้ำจิ้มพี่น้องน้ำราดด้วยเนาะแซ่บๆไปละบ๊ายบายสบายดีเบิดสุผู้ทุกคนจุ๊บๆ